เวลา17นาฬิกา28นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบร,รมราชินีสเด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนาถรัตราชกัญญาไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบร,รมชายนาคราภูมิลดุเบตมหาราชปรรมนานปฐพิเขตดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระปรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระปรมราชินีนาฏตาบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนาธิรัตนชกัญญาทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ทรงจุดทูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิ์และทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปร,ะรมชานากยาธิเบศม,มหาราชปรามบรมนาถบิตรพิษเนื่อในวันนวนมินทร์พระมหาราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำนดชื่อวันท้ายวันสวรรคตรพระบาทสมเด็จพระบร,รมชานากาธิเบศ มหาภูมิปัญญเดชมหาราชปรมมนาถโปรพิตรว่าวันวันนวมินทระมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหารุณาเนื่องด้วยวันที่13ตุลาคม2566เป็นวันแห่งการสวรรคตครบ7ปีหรือสัตตมวัตเพื่อเป็นการน้อมทำลึกถึงพระมหารุณาที่คุณพระบาทสมเด็จพระปรมชานากาชทิเบศมหาภูมิปุญยเดชมหาราชปรมนาถโปรดพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดนี้ได้ นณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่26กันยายน2566กำหนดให้วันที่13ตุลาคมของทุกปีเป็นวันวนวมินทรพระมหาราชซึ่งแต่ว่าวันที่ได้เล็กถึงพระมหาราชรัชกาลที่9ผู้ยิ่งใหญ่ ลา17นาฬิกา50นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช2566ซึ่งเป็นวันท้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพดะมหานาถโปรดทิดนั่งประทินังอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัลวรนีนริรัตราชกัญญาตัวเสด็จในการนี้ด้วยในการนี้สมเด็จพระนิษิาเทราช้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีฟ้าทุลลองทุดีพระบาทรับเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเพื่อนมัสการพันทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรราชการที่9พระพุทธมหาราชชอปริวัติพระพุทธรูปประจําพระชนมาวานของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชชยนาภาร์มหาูมิพลศุทิยเดชมหาราชปรมนาถปะพิษพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดลพระธรรมรามาธิปดิน พระพุทธรูปประจําพระชนมาวานของพระอาทิตย์สมเด็จพระมหิตตลาที่เบตดุลยเดชวิกรมพระบรรมพระร,ราช,ชนกสมเด็จพระศรนนคดินทราบรมพระ,ร,ะร,ราช,ชน,านีดดะสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรม,มหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาสงกราบ ทรงจุดทูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรรมชานากาธทิเบศมหาิรญญาเาราชปรมนาถตัวพิษพระบาทสมเด็จพระประมนินทรมหาอนันทมหิดลพราธรรมรามาธิปดิน พระอาทิสมเด็จพระมหิตตาลาทิเบตอดุลยเดชวิกรมพระปรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราทิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพประดลมหาเสวนาชาตสงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสงกราบ ส่งรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทุนละองทุรีพระบาทจากนั้นพระสงฆ์แรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วพระพรมปรชิระธีรคุณเจ้าอาวาสปะทองนะ,ะคุณขึ้นนั่งบนธรรมมาต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสทรงจุดทูบเทียนเครื่องทรงธรรมเสร็จแล้วทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพประดลมหาสเวีตราชสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรมนชิรธีรคุณเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องธรรมจารีกถา จบแล้วทรงกระเคนจตุปจัจจัยทยธรรมบูชากันเทศจากนั้นส่งทอดพระไตรสิบแปดไรเที่ยวแรกพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปรกรณ์พระโรมอัถิและพระอัถิทรงหลังทักษิโนโทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอติเรกถวายพระพรลาเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งทอดพระไตรอีกเที่ยวละ18รูปพระสงฆ์สดับปรกรณ์ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสี่เที่ยว we